เอาละครับตอนนี้นะครับสายของคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมพร้อมแล้วนะครับสวัสดีครับคุณสนธิยานครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณยุคนคุณจิตดี
ครับ
ค่ะ
ติดตามกระแสข่าวมา 2-3 วันนี้นะครับ
อืม
คงจำประเด็นที่ เวลาคนเสื้อแดงหรือแกนนำนปช.ออกมาพูดเนี่ยกันได้นะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะคุณจตุพรคุณณัฐวุฒิเนี่ยบอกว่า จะมีกลุ่มไม่ หวังดีมาล้มรัฐบาลในเดือนโน้นเดือนนี้ นะต้องเฝ้าระวัง ผมเนี่ยดูไปดูมาเนี่ยนะครับ สถานการณ์อย่างนี้เนี่ยคนที่จะล้มรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับ ความจริงเนี่ยเริ่มปรากฏตัวขึ้น
อืมครับ
อืม
ก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลหรอกครับ คนเสื้อแดงที่สนับสนุน นายกยิ่งลักษณ์ให้ได้มาเป็นรัฐบาล
อืม
เพราะว่าโดยพฤติกรรมนะครับ 2-3 เรื่องเนี่ยที่ออกมาเคลื่อนไหวในช่วงนี้เนี่ยนะครับ ค่อนข้างจะล่อแหลมอยู่ เอากรณี นะครับชาวเชียงใหม่ จงรักภักดีปกป้องสถาบัน ไม่ยื่นหนังสือกับสถานกงสุล ใหญ่ สหรัฐอเมริกา ประจำจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ครับ
ในเรื่องที่ท่านทูตออกมาพูดเรื่องมาตรา 112 นะครับ และปรากฏว่าการที่ดีเจอ้อมนะครับ พา ดีเจอ้อมเนี่ยก็กลุ่มรักเชียงใหม่ 51 พาคนเสื้อแดงนะฮะ
ครับ
ไปประจันหน้า นะครับไปประจันหน้า และมีบางคน นะครับ ฝ่าแนวตำรวจต้องการที่จะเข้าไปปะทะ
อืม
อืม
นะครับ
ครับ
ลักษณะอาการแบบนี้ถือว่าอันตรายทางการเมืองครับคุณยุคนคุณจิตดีท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
อันตรายยังไง การชุมนุมเนี่ยนะครับเวลาตัวเองชุมนุมได้นะครับถ้าคิดว่าการชุมนุมก็คือการแสดงออก
อืม
ตามระบอบประชาธิปไตยโดยสงบสันติอหิงสาตัวเองชุมนุมได้คนอื่นถ้าจะชุมนุมก็ชุมนุมได้
อืม
ถ้าไม่ทำให้ใครเดือดร้อน
ค่ะ
และก็การกระทำนั้นนะครับ เป็นประโยชน์กับประเทศชาติอันนี้ชัดเจนนะครับเป็นเรื่องที่สหรัฐอเมริกาไม่เข้าใจมาตรา 112 ไม่เข้าใจศึกษาละเอียดอย่างถ่องแท้หรือหาไม่จะมีผลประโยชน์เพื่อแฝงซ่อนเร้นอะไรเนี่ยก็ไม่รู้ เพราะการที่คนไทยเนี่ยแสดงความจงรักภักดีและออกไปคัดค้านตักเตือน ว่าสหรัฐอเมริกาทำอย่างนี้ต้องคิดต้องระวังเนี่ยนะครับ ก็ไม่น่าที่จะออกมาขัดขวางครับกลายไปบอกว่าคนเหล่านั้นเอาสถาบันพระมหากษัตริย์มาเป็นเครื่องมือทางการเมือง
อืม
อืมครับ
อันนี้ไม่ใช่เครื่องมือครับไม่ได้หยิบยกมา แต่ไปบอกสหรัฐอเมริกาให้รู้ว่ากฎหมายคุ้มครองประมุขของตัวเองเนี่ยนะ ก็มี จับคนเข้าคุกไปแล้วก็มีนะครับ แบบนี้นะครับที่เรียนว่าอันตรายเพราะว่าอันนี้ มันจะเป็นชนวนที่นำพาไปสู่การปะทะกัน ของมวลชน
ค่ะ
นะครับถ้าต่างฝ่ายต่างชุมนุมต่างฝ่ายต่างก็อยู่ในที่ของตัวเองก็ไม่เป็นไร
อืม
แต่นี่นะครับเรียกว่า
ค่ะ
เข้าไปคุกคาม อีกกรณีหนึ่งเนี่ยนะครับซึ่งผมคิดว่านี่เป็นกรณีที่ล่อแหลมและอาจจะนำมาสู่ ทิศทางที่เป็นปัญหาของการเมืองและกระทบ กับนายกนะครับซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบบริหารประเทศอยู่ นั่นก็คือกรณี คุณอานนท์แสนน่านเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
เลขานุการ หมู่บ้านคนเสื้อแดง ซึ่งตอนนี้เนี่ยถือว่าเบ่งบานบารมี นะครับ ใช้คำว่าเบ่งบานบารมี ขึ้นมาเทียบเท่ากับคุณขวัญชัยไพรนานะครับ ปรากฏว่า จะต้องการโชว์บทบาทหรือว่าต้องการยังไงก็ไม่รู้ได้เลยครับหลังจากมาเยี่ยมคุณอริสมันแล้วเนี่ย ก็ประกาศว่าเนี่ยจะ
ครับ
นำคนเสื้อแดง หมู่บ้านละ500เนี่ยนะครับ 5,000 ซึ่งคนเสื้อ หมู่บ้านเสื้อแดงมี มวลชนอยู่3 ล้านคน
อืม
อันนี้ก็เป็นการอ้างตัวเลขกันนะฮะ คุณ ขวัญชัยไพรพนาบอกว่ามีเท่าไหร่นะคุณทุกคนมี
ครับ
อืม
200,000 คุณอานนท์ซึ่งหมอเคยอยู่กับคุณขวัญชัยและขัดใจกันเนี่ยนะครับ คนรักอุดรกับ สมาพันธ์หมู่บ้านคนเสื้อแดงเนี่ยคนละพวกกันนะ
อืมครับ
ก็บอกว่า จะเอาคนในหมู่บ้านเสื้อแดง ลงมาชุมนุมเพื่อปล่อยคุณอริสมัน
อืม
แต่แบบนี้ก็พังกันแล้วครับ
อืม
พังยังไง คำสั่ง ไม่ให้ประกันตัวคุณอริสมันเป็นคำสั่งศาล ซึ่งเป็น1 ใน 3ของอำนาจ ในระบบประชาธิปไตย เรียกว่าอำนาจตุลาการ และคนเสื้อแดงที่เรียกร้องประชาธิปไตยมา ตลอดเวลา มาบอกว่าจะมากดดันศาลเนี่ยจริงๆเขาบอกว่าออกตัวด้วยนะ
ครับ
ประทานโทษครับ ว่าไม่ได้ต้องการกดดันศาลหรอก นะครับ แต่ต้องการมากดดันDSI จริงไม่ใช่ครับ ประเด็นนี้นะครับจุดที่ขาดตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ศาลเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ ล่อแหลมผมย้ำว่ายังไงก็ล่อแหลมแล้วก็จะนำไปสู่ ปัญหา ในเรื่องของโครงสร้าง นะครับของสังคมได้ทั้งสองเรื่องเนี่ยนะครับ มีจุดล่อแหลมของตัวเองมีจุดที่เปราะบางของตัวเองที่จะพัฒนาสถานการณ์เนี่ยไปสู่ความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นเพราะถ้ามันเกิดขึ้นที่หนึ่งปะทะกันที่หนึ่งมันก็มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้เรื่อยๆอย่าไปคิดว่าถ้าทำแบบนี้แล้วก็จะ ข่มขู่อีกฝ่ายหนึ่งได้หรือใช้วิธีการแบบเดิมๆไม่ได้หรอกครับมาถึงสถานการณ์หนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่ คนที่ต้องรับผิดชอบหากเกิดอะไรขึ้นนะครับก็คือรัฐบาล ซึ่งเป็นรัฐบาลที่คนเสื้อแดงสนับสนุนขึ้นมานั่นเอง
ค่ะ
ส่วนจะคลายมนต์ขลังแล้วหรือไม่เพราะคนเสื้อแดงเห็นว่ารัฐบาล นะเอาแต่เรื่องของตัวเองเอาแต่เรื่องคุณทักษิณนะจะผ่อนจะคลายจะไม่สนับสนุนนะ
อืม
ก็นั่นก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับครับผม
ค่ะ
ครับเอาละครับขอบพระคุณมากครับคุณสุริยานครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็เป็นกรณีของคนเสื้อแดงนะครับสองกลุ่มนะครับกลุ่มหนึ่งก็เคลื่อนไหวกันเมื่อ2วันที่แล้วนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่
อืม ค่ะ อืม
นะฮะออกมาต่อต้านมวลชนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเราก็เป็นห่วงนะครับถ้าหากว่า
ใช่
ยืนยันในจุดยืนว่าการชุมนุมเป็นการแสดงสิทธิ์หรือว่าการแสดงออกทางประชาธิปไตยก็ควรที่จะเปิดโอกาสให้คนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาได้เคลื่อนไหวได้แสดงออกบ้าง
อืม ค่ะ
ด้วยเช่นเดียวกันนะครับขณะเดียวกันอีกกลุ่มหนึ่งที่เคลื่อนไหวแล้วก็มีความน่าเป็นห่วงก็คือเรื่องของกลุ่มคนเสื้อแดงจากหมู่บ้านคนเสื้อแดงนะครับนำมาโดยคุณอานนท์แสนน่านนะครับเลขาธิการหมู่บ้านคนเสื้อแดง
อืม ค่ะ
ก็เอาพี่น้องคนเสื้อแดงจากภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยนะฮะขึ้นรถบัสกันมาที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครกดดันศาลให้ปล่อยตัวคุณอริสมันนะครับมันก็จะมีอยู่2เรื่องที่ต้องเน้นหนักคุณผู้ชมนะครับต่อให้เราจะชอบคนกลุ่มนี้หรือไม่ชอบก็ตามทีนะครับก็ขอให้ตั้งสติแล้วก็พิจารณาข้อมูลข่าวสารที่เกิดขึ้นอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับก่อนที่จะตัดสินใจเคลื่อนไหวทางการเมืองใดๆลงไปเพราะเกรงว่าประเทศไทยกำลังจะมุ่งหน้าสู่สถานการณ์ที่มีความเข้มข้นแล้วก็ร้อนระอุทางการเมืองมากยิ่งขึ้นทุกขณะนะครับ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับสำหรับทีนิวเปิดประเด็นร้อนเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งในวันจันทร์นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ